โอ้มวลสวนกุหลาบกลิ่นกำซาบตราบฟ้าดินสิ้นสุดสวนเหมือนเทพยังให้พลังกลิ่นยังเกื้อกูลเพื่อเธอทูลกุหลาบฟ้า เหมือนแดนแคว้นเรา ถิ่นที่เคยเน่าเมื่อชีวิตยาวเราห่วงหา
มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ แล้วก็ถือโอกาส ช่วยหารายได้ให้กับสมาคมต่อ ขอให้สนุกกับคืนนี้นะครับ แล้วก็หวังจะเจอพี่ๆน้องๆในงานต่อๆไปของสมาคมศิษย์เก่าด้วยครับครับขอบคุณครับ
สถาบันสวนกุหลาบ จะเป็นการสร้างมาตรฐานทางการศึกษา ในระดับของมัธยม ที่ค่อนข้างเข้มแข็งที่สุดเท่าที่เรามีอยู่ ในประเทศในขณะนี้เครือข่ายของสวนกุหลาบธนบุรี เครือข่ายจาก สวนกุหลาบธนบุรี ซึ่ง จุดเด่นของสวนกุหลาบธนบุรีก็คือ เขาเรียนสองภาษา นะครับสอนสองภาษา เพราะฉะนั้นก็มีจุดเด่นจุดต่างออกไปซึ่งทำให้ สวนกุหลาบของเรานั้น ขยายวงกว้างออกไป พระราชประสงค์ ของรัชกาลรัชกาลที่ 5 ท่านได้พระราชทานแนวทาง ของการวาง แนวทางในเรื่องการศึกษาไว้ ก็เพื่อที่ จะสร้าง คนรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ แล้วก็เป็นคนดีเข้ามาทำงานให้กับบ้านเมือง เพราะคำว่าสุวิชาโนภวังโหติ ที่พวกเราทุกคนคุ้นกันดีแล้วก็โรงเรียนสวนกุหลาบสถาบันสวนกุหลาบทุกโรงเรียน ก็ยึดถือ คำว่าสุวิชาโนภวังโหตินี้เป็น คติเตือนใจของทุกคนในนามของ สถาบันสวนกุหลาบ เราก็ ขอถือโอกาส ที่จะทำให้ โอกาส อันมีความสำคัญเหล่านี้ได้ ขยายวงชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบ ธนบุรีซึ่งก็จะค่อยๆมีความเข้มแข็งมากขึ้น ได้มีโอกาสมาร่วมสังสรรค์ แล้วก็ร่วม ปฏิสัมพันธ์ กับชมรมสวนกุหลาบซึ่งเป็นหลักให้อยู่แล้ว ก็ฝากไว้ณที่นี้ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกสภาสถาบันสวนกุหลาบครับ
เห็นกุหลาบสาบซึ้งสารถึงทานฤทัยชมพูคู่ใจ
วันนี้สมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเป็นเจ้าภาพพานักเรียนศิษย์เก่ารุ่น 1 ถึงรุ่น 7 มาร่วมงาน SK Speed Dinner Talk นะครับ วัตถุประสงค์แรกที่ตั้งใจจะพาศิษย์เก่ามากับครูมาแล้วก็มากับผู้ปกครองนะครับ ประการแรกก็คือว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณ สมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ในช่วงที่ผมบริหารโรงเรียนอยู่เนี่ย ตอนนั้นเรายังแบบโรงเรียนจนๆไม่มีอะไรเลยนะครับ เราไปพึ่งพา อาศัยสมาคมศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ หลายครั้งหลายครา ขาดเหลืออะไรก็ไปขอสตางค์เข้ามาใช้ ก็ วันนี้เป็นวันที่ทางสมาคมศิษย์เก่า สวนกุหลาบวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดกิจกรรม SK Speed Dinner Talk เนี่ย เราก็ถือโอกาสมาร่วมงานมาตอบแทนบุญคุณที่ครั้งหนึ่งเขาได้มาเกื้อกูลเรานะครับ เป็นความกตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณ แล้ววัตถุประสงค์ที่สองก็คือว่า ผมมีความเชื่อว่า ศิษย์เก่าของโรงเรียนต่างๆในประเทศไทยเนี่ย ศิษย์เก่าที่เข้มแข็งมากๆโรงเรียนหนึ่งก็คือศิษย์เก่าของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ซึ่งเขาจะมีแบบอย่างในการสร้างกิจกรรมต่างๆ เพื่อกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นมีกิจกรรมโดดเด่นมาก ซึ่งผมก็อยากจะให้ศิษย์เก่าของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเนี่ย มาเห็น mindset กรอบความคิดต่างๆ บรรดาที่ศิษย์เก่าเขาคิดมา วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ เขาจัดโต๊ะไม่กี่โต๊ะนะครับ แล้วก็มีคนมาร่วมงานตั้งแต่ศิษย์เก่าสารพัดรุ่นมาร่วมงาน ก็อยากจะให้น้องๆลูกๆของสวนกุหลาบธนบุรีเนี่ยมาเห็นว่าศิษย์เก่าที่เขากลับมาเกื้อกูลโรงเรียนเนี่ยเขามีแนวความคิดยังไง อยากให้พวกเรา ศิษย์เก่าได้เห็น แล้วก็เมื่อได้เห็นแล้วก็จะนำมาซึ่งการกลับมาพัฒนาโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับ ประการที่ 3 คืออยากได้องค์ความรู้จากองค์ปาฐกก็คือคนที่ขึ้นมาพูดในวันนี้นะครับ ซึ่งเรามีความรู้หลากหลายมาก ทั้งด้านอุตสาหกรรมการเงินการคลัง จะเห็นได้ว่าศิษย์เก่าสวนกุหลาบเนี่ยอยู่ในแวดวงต่างๆ ของสังคมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาอุตสาหกรรม ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ในเรื่องของการเงินการคลังการลงทุน
เป็นเกียรติมากที่ได้เจอพี่ๆศิษย์เก่าสวนใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ มี business เป็นของตัวเอง มีความ successful มี goal ต่างๆ ต้องบอกว่าการที่ได้มาเจอพี่ๆในงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากอย่างหนึ่งของชีวิตนะครับ เพราะว่าพี่ๆแต่ละคนเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบว่าเป็น CEO หรือว่าเป็น founder ต่างๆ ได้พูดคุยกับพี่ๆ และพี่ๆ ก็มีการแบบแนะนำมีแอบกระซิบว่าเราควรจะดูแนวโน้มของเศรษฐกิจยังไง หรือว่าควรจะไปใน career path ไหน
พี่เขาจะพูดถึงเรื่องแบบว่าแนวคิด ของการทำธุรกิจผมก็สนใจด้านนั้นอยู่ครับผมพอดีที่บ้านมีธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมครับผมก็คิดว่า งานนี้อาจจะได้อะไรที่จะไปปรับใช้ช่วยในธุรกิจที่บ้านได้ครับผมแล้วก็มีเรื่องของการแบบการลงทุนเรื่องบิตคอยน์หรือ NFT อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่าผมสามารถ เข้าใจในด้านนี้มากขึ้นแล้วก็สามารถไปเริ่มลงทุนเองได้นะครับผมที่เข้างานมาเนี่ยก็เห็นรุ่นพี่ส่วนใหญ่ทั้งหลายนะครับเป็นดูเป็นมิตรกันมากเลยนะครับ ก็คือทุกคนมาถึงก็ทักทายคุยกัน รู้สึกว่าทุกคนรู้จักกันหมดเลยนะครับ ก็ทุกคนดูเป็นมิตรกันมากและสนิทกันมากนะครับผม
ได้เจอกับรุ่นพี่ที่เป็นพี่ที่สวนกุหลาบนะครับแล้วก็ได้เจอกับคนที่อยู่ในแวดวงการหลาย ๆ วงการนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเรามากครับ ซึ่งโอกาสพวกนี้ครับมันหาได้ยากมากที่เราอ่ะจะได้มาเจอกับคนที่ใกล้ชิดขนาดนี้ครับผมส่วนสิ่งที่คาดหวังที่ได้จากงานนี้ครับอย่างแรกก็คือน่าจะเป็น connection ครับก็จะ ถ้าจบงานแล้วก็อาจจะไปแนะนำตัวให้กับรุ่นพี่ที่เขาอยู่ในพวกอสังหาริมทรัพย์ ได้รู้จักตัวครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็บริหารธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เผื่อในอนาคตจะได้แบบเป็น subcontract กันอะไรแบบนี้ครับผม
ที่ได้มาในงานในวันนี้ครับพี่สวนชวนคุยวันนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งอะครับที่ได้ทางโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี ได้เชิญมานะครับได้รับแนวคิดต่างๆแล้วก็ได้รับ mindset ที่ดีจากรุ่นพี่ส่วนใหญ่ทุกๆท่านเลยนะครับ
งานนี้เนี่ยได้มาเจอศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบที่เรียกว่าเป็นระดับ top top ของประเทศเลยครับ โดยงานนี้เนี่ยก็ได้เชิญมีแขกรับเชิญที่เป็นพี่ๆศิษย์เก่าสวนกุหลาบที่มาจาก หลายอุตสาหกรรมและเป็นระดับ top ในประเทศเลยครับ มีทั้งเรื่องพูดเมื่อกี้พูดเรื่องคริปโต แล้วก็มีเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องอุตสาหกรรมเรื่องนโยบาย แล้วก็เดี๋ยวจะมีหมอช้างพูดเรื่องดวงด้วยครับ เมื่อกี้เพิ่งเดินออกมาสดๆเลยใน session ของพี่ป๋องครับ พูดเรื่องหุ้นก็ได้แรงบันดาลใจมากๆเลย
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มารับฟังนะครับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับของศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ โดยกิจกรรมตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือประทับใจมากเพราะว่าท่านประธานองคมนตรีนะครับท่านสุรายุทธจุลานนท์นะครับก็ได้มากล่าวต้อนรับนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับแล้วก็วันนี้สวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับก็ได้มาร่วมงานด้วยนะครับโดยท่านได้ให้ความสำคัญแล้วก็พูดถึงสถาบันสวนกุหลาบนะครับที่มีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยทั้ง 11 สวนในเครือนะครับที่จะต้อง มีการพัฒนาแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับไม่ใช่แค่สวนกุหลาบวิทยาลัยเพียงสวนเดียวนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยได้เห็นความสำคัญนะครับและเกิดความตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเองเนี่ยมีศักยภาพนะครับในการที่จะพัฒนาโรงเรียนแล้วก็พัฒนาผู้เรียนนะครับเพื่อวันหนึ่งเนี่ยศิษย์เก่าของเรานะครับจะได้มาเป็นตัวอย่างนะครับให้กับสวนกุหลาบอื่นๆนะครับ
กิจกรรมนี้เป็นลักษณะของกิจกรรมที่สร้างสัมพันธภาพที่ดี เป็นลักษณะของการส่งเสริมวัฒนธรรมสวนกุหลาบที่ดี ในกิจกรรมในวันนี้มีความหลากหลายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเป็นลักษณะของการถ่ายทอดประสบการณ์ ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ แล้วก็น้องๆเนี่ยก็จะได้นำความรู้เหล่านี้เนี่ยได้ไปปฏิบัติ
อยากขอขอบคุณท่านผอ.ทุกๆท่านนะครับที่เชิญผมมาในวันนี้ อยากบอกน้องๆว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเป็นศิษย์เก่าเนี่ยเราอย่าลืมที่จะกลับมาหาน้องๆกลับมาให้คำแนะนำโรงเรียนนะครับ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับได้ถูกเชิญมางานนี้นะครับได้ความรู้ต่างๆในหลายแง่มุมนะครับจาก ผู้ใหญ่ที่เป็นศิษย์เก่าสวนใหญ่นะครับที่ให้ความรู้ดีๆมากมายนะครับผมก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับขอบคุณท่านผอ.วิษณุศรีพลนะครับที่ชวนผมมางานนี้นะครับผม
สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณสมาคมผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาในงานนี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้เนี่ย และประสบการณ์ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับตัวผมเองและที่สำคัญก็จะนำไปใช้พัฒนาโรงเรียนด้วยครับ
สำหรับน้องๆรุ่นต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาสก็ เรียนเชิญแล้วก็แนะนำมาครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับในการมานั่งรับฟังแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านทุกคนด้วยครับ
แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเลือดชมพูฟ้าที่มีคนเก่งๆแล้วก็คนดีๆอย่างนี้เยอะแยะเลยครับขอบคุณครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมนะครับได้รับจากงานในวันนี้นะครับก็คือศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยหลายๆคนนะครับที่ประสบความสำเร็จใน หลากหลายสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจนะครับหรือแม้กระทั่งวงการบันเทิงนะครับเขาเหล่านั้นเองเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงผู้ที่สร้างความภาคภูมิใจแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับครอบครัวของเขาเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งของโรงเรียนนะครับแต่ว่ายังสามารถเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับนักเรียนในเจเนอเรชันรุ่นต่อๆไปนะครับซึ่งมาวันนี้เห็นเลยว่า พี่ๆสวนกุหลาบพี่อะไรเองเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีเนาะที่พยายามที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของเขาเนี่ยให้กับน้องๆสวนกุหลาบนะครับซึ่งเราก็หวังว่าสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนะครับในวันหนึ่งเนี่ยศิษย์เก่าของเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็นำประสบการณ์ต่างๆที่เขาได้รับเนี่ยมาแลกเปลี่ยนนะครับให้กับน้องๆในเจเนอเรชันต่อๆไปครับ
และวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ผู้บริหารโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีได้ให้การสนับสนุนและร่วมกับสมาคม ผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนำโดยท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีของเราก็คือท่านผู้อำนวยการพิษณุศรีพลซึ่งเป็นผู้อำนวยการคนแรกของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีที่ได้มีการพัฒนาโรงเรียนมาอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเน้นพหุปัญญาพหุสังคมเราจะต้องร่วมกันพัฒนาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมสวนกุหลาบสวนของเรานั้นเป็นสวนน้องใหม่ เราก็จะยิ่งต้องปลูกฝังให้มีความตระหนักเหมือนกับเฉกเช่นงานในวันนี้
วันนี้ก็ดีใจมากแล้วก็วันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับ ผมได้วลีหนึ่งซึ่งมีค่ามากก็คือว่า มีคนขึ้นเวทีเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเป็นโรงเรียนที่มีอายุ 140 กว่าปี สมบัติอันสำคัญของโรงเรียนก็คือศิษย์เก่า ศิษย์เก่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าของโรงเรียนนะครับ ผมก็อยากจะให้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเนี่ย ให้คุณครูและก็ผู้บริหารโรงเรียนมองว่าศิษย์เก่าของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีเป็นศิษย์เก่าอันล้ำค่าของโรงเรียนเช่นเดียวกันครับ